มาต่อกันที่เรื่องของโอกาสในการทำธุรกิจท่ามกลางเวลาที่เป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตในเวลานี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราสามารถเดินทางได้สะดวกรวดเร็วนะคะก็จะสามารถประหยัดเวลานะคะแล้วก็ทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็เลยกลายเป็นโอกาสทางธุรกิจของ gobike ค่ะ ล่าสุดนะคะได้เตรียมที่จะนำเสนอนะคะ Application เพื่อเป็นการให้คนนะคะไม่ว่าจะเป็นการโดยสารหรือสั่งของผ่านมอเตอร์ไซค์วิน คาดการเอาไว้นะคะว่าในปีแรกนะคะจะมีผู้โหลด Application ถึง 100,000 ราย แล้วก็มีพี่วินถึง 5,000 รายเข้าร่วมในโปรเจกต์นี้ เพราะว่าจะไม่หักค่าหัวคิว และไม่คิดค่าบริการในช่วงทดลอง 1 ปีค่ะ นายอรรถพลสิทธิชัยอาริกิจนะคะซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการของบริษัท gobike จำกัดเปิดเผยถึง Application gobike ค่ะว่าเป็น Application ที่ร่วมมือกับสมาคมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างแห่งประเทศไทย ซึ่งมีการลงทะเบียนผู้ขับขี่ที่ถูกต้องตามกฎหมายของกรมการขนส่งทางบก โดยเริ่มให้บริการในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร ช่วงแรกนะคะก็จะเปิดให้บริการแบบไม่คิดค่าบริการเรียกรถผ่าน Application หรือเก็บค่าหัวคิวแต่อย่างใด ส่วนค่าบริการโดยสารและค่าขนส่งสิ่งของจะเป็นไปตามกฎระเบียบของกรมการขนส่งทางบก ปัจจุบันโกไบค์มีจำนวนสมาชิกผู้ขับขี่ประมาณ 1,000 คัน โดยตั้งเป้านะคะว่าน่าจะมีสมาชิกถึง 5,000 คันได้ภายในสิ้นปีนี้ โดยมีบริการทั้งรับส่งผู้โดยสารและสิ่งของในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ภายใต้แนวคิด Better Life Better City เพื่อตอบสนองชีวิตคนเมืองโดยเฉพาะขณะที่มีจำนวนผู้ดาวน์โหลด Application ไปใช้งานแล้วนะคะ 20,000 รายด้วยกัน และคาดว่าจะเพิ่มได้ถึง 100,000 รายภายในสิ้นปีนี้ และที่ผ่านมา gobike ก็ใช้เงินลงทุนไปไม่น้อย 30 ล้านบาทค่ะ และอาจจะมีการลงทุนเพิ่มเติมขึ้นอีกถึง 5 ถึง 10 เท่าในอนาคต และยังมีแผนที่จะขยายบริการไปยังภูมิภาคอย่างอินโดจีน ทั้งกัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนามด้วย สำหรับ gobike นะคะถือเป็น Application ที่พัฒนาโดยนักพัฒนา Application ชาวมาเลเซีย และให้บริการในประเทศไทย และเห็นว่ามีระบบบริการรับจ้างที่มีรูปแบบชัดเจน ซึ่งประเทศไทยก็เป็นประเทศแรกในอาเซียนที่เปิดให้บริการค่ะ